รถ Tesla Model สาม Rear Wheel Drive เนี่ยเพียงพอในการเดินทางหรือเปล่านะ
วันนี้ค่อนข้างขับเร็วนะ ถึงแล้วครับ ร้าน Copper
ข้าวซอยนะครับ Lobster Truffle นะครับ
นี้นะครับเราจะมาลองใช้ voice command ดูนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tesla Journey นะครับสำหรับวันนี้เราจะออกเดินทางนะครับไปที่กรุงเทพไปปิ่นเกล้านะครับ ไปชิมร้านอาหาร Copper นะครับที่เขาบอกว่า Beyond Buffet นะครับบุฟเฟ่เหนือบุฟเฟ่วันนี้เราจะไปดูว่า บุฟเฟ่เหนือบุฟเฟ่เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็สมคำล่ำลือไหมนะครับจากนั้นเนี่ยผมก็จะเดินทางไปที่จังหวัดราชบุรีต่อนะครับ เราก็มาดูกันอีกนะครับว่าในการเดินทางวันนี้ one day trip เนี่ยรถ Tesla Model สาม Rear Wheel Drive เนี่ยเพียงพอในการเดินทางหรือเปล่านะครับต้องแวะชาร์จไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราเดินทางไปด้วยกันครับเราสามารถค้นหาที่หมายนะครับจาก Google Map นะครับแล้วก็แชร์ location เนี่ยไปที่รถได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ location นะครับ The Zense ปิ่นเกล้านะครับ โอเคครับแชร์ไปแล้วครับ อ่าตอนนี้ที่หมายของเรานะครับไปปรากฏอยู่บนแผนที่ของรถแล้วนะครับเมื่อเดินทางไปถึงนะครับแบตเตอรี่จะเหลือ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเวลาที่เดินทางไปถึง สิบเอ็ดโมงสี่สิบแปด ครับระยะทาง แปดสิบ กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีแบตเตอรี่อยู่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถขับได้ สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลครับ เราออกเดินทางกันเลยครับ
Autopilot ของ Tesla นี่ค่อนข้างชัวร์นะครับ ตั้งแต่ใช้งานมานะครับ เวลาเราเดินทางไกลเนี่ยช่วยในการเดินทางค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าเวลาเราเหนื่อยล้าเนี่ยเราใช้ Autopilot นะครับช่วยในการที่จะผ่อนคลายอิริยาบถนะครับทำให้สามารถขับเดินทางไกลได้โดยไม่เหนื่อยครับ ถึงแล้วครับ ร้าน Copper Beyond Buffet ครับ
ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึง The Zense ปิ่นเกล้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปชิมอาหารที่ร้าน Copper กันนะครับ
เมื่อมาถึงนะครับแบตเตอรี่เหลือ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ สามารถขับได้อีก สามร้อยยี่สิบแปด กิโลครับ
พลังงานที่ใช้ไปนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง วัตต์อาวต่อกิโลเมตรครับ วันนี้ค่อนข้างขับเร็วนะครับก็เลยใช้พลังงานเยอะนิดนึงครับ นี้นะครับเราจะมาลองใช้ voice command ดูนะครับสำหรับ command ที่ผมจะใช้นะครับเป็นการเปิด Sentry Mode นะครับ Keep my car safe ก่อนลงรถเราก็สั่งแบบนี้ก็ได้ครับ Sentry Mode ก็จะเปิดการทำงานครับ ถึงแล้วนะครับร้าน Copper อยู่ชั้นบนสุดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนสุดกันเลยครับ ตามมาเลยครับ เป็นคิวตอนเวลาเที่ยงครึ่งนะครับ ขั้นตอนนะครับเมื่อถึงเวลานัดเนี่ยให้เราเข้าไปรับ เบอร์โต๊ะก่อนนะครับแล้วก็มานั่งรอเรียกนะครับ
อย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าลูกค้าที่ไม่ได้อยู่ในโซนนั้นเคาน์เตอร์
ตอนนี้นะครับร้านกำลัง แนะนำวิธีการสั่งอาหารอยู่นะครับ
ในช่วงแรกนะครับนะครับอาหารเหลือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับและในหลายๆรอบนะครับ
โต๊ะของเรานะครับหมายเลขสองสองหกครับถึงแล้วโต๊ะนี้เลยนะครับนั่งริมกระจกนะครับ เกาเหลาวากิวน้ำตกสองชามครับ เมนูแรก lobster cheese ครับ ข้าวซอย lobster truffle นะครับ กำลังจะชิม ข้าวซอยนะครับ lobster truffle นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ
วางเลยครับ
เยี่ยมครับ เมนูถัดมานะครับ เป็นซูชิวากิวครับ ลิ้นวัวซูวี่นะครับ สเต็กปลามากุโระนะครับ ชีสวิลพาสต้าครับ มินิชิราชินะครับ สเต็กปลากระพงครับ หมูสามชั้นอบครับ หอยเชลล์ซอสแชมเปญครับ ฟัตโตชินี่เส้นดำผัดซีฟู้ดครับ สเต็กแซลมอนซอสยูสุนะครับ เราสามารถมาออเดอร์ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็บอกหมายเลขโต๊ะนะครับ พานาคอสต้าสตรอเบอรี่ครับ พานาคอสต้าคาราเมลครับ ช็อกโกแลตลาวาครับ เครมบรูเล่ครับ ตอนนี้เราเสร็จภารกิจมาชิมอาหารที่ร้าน Copper นะครับ เรียบร้อยแล้ว แบตเตอรี่เหลืออยู่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ขับได้อีก สามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลครับ
เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ระยะทาง ห้าสิบ กิโลนะครับ เพื่อไปซื้อของฝากที่นครปฐมก่อนนะครับ แล้วก็จะเดินทางต่อกลับไปที่ราชบุรีนะครับ ถึงที่หมายแล้วครับ ตอนนี้นะครับ แบตเตอรี่เหลืออยู่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขับได้นะครับ สองร้อยหกสิบห้า กิโลครับ กำลังไฟที่ใช้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์อาวต่อกิโลเมตรครับ ขับมาจากปิ่นเกล้า ห้าสิบเอ็ด กิโลครับ วันนี้เราเดินทางมาจากอยุธยานะครับ มาถึงนครปฐมเนี่ย ขับไป หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ ใช้ไฟไป ยี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์อาวครับ กำลังไฟเฉลี่ยครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด วัตต์อาวต่อกิโลเมตรครับ วันนี้เป็นวันที่ผมขับรถค่อนข้างเร็วนะครับ ไม่ได้เน้นประหยัดเลยนะครับ ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวผมทำธุระก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อไปที่ราชบุรีครับ ทำธุระเสร็จแล้วครับ เดินทางต่อครับ ตอนนี้เสร็จธุระแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ เรามีแบตเตอรี่อยู่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถขับได้ สองร้อยหกสิบสี่ กิโลครับ เราเดินทางต่อไปอีก สิบเก้า กิโลนะครับ เมื่อไปถึงแบตเตอรี่จะเหลือ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยครับ ไปที่ราชบุรีครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงที่หมายแล้วครับ แบตเตอรี่เหลือ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขับได้อีก สองร้อยสามสิบ กิโลครับ เราเดินทางมาจากนครปฐมนะครับ เป็นระยะทาง ยี่สิบแปด กิโลครับ ใช้ไฟไป สี่ กิโลวัตต์อาวครับ กำลังไฟเฉลี่ยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด วัตต์อาวต่อกิโลเมตรครับ แวะทำธุระสักครู่ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะเดินทางต่อกลับบ้านครับ ตอนนี้เสร็จธุระแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกัน ตอนนี้เรามีแบต ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ขับได้อีก สองร้อยยี่สิบเก้า กิโลครับ ระยะทางที่จะเดินทางไปถึงบ้านนะครับ ประมาณ สองจุดหนึ่ง กิโลนะครับ เมื่อไปถึงแบตจะเหลือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคครับ เดินทางกลับบ้านกันเลยครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยครับ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะครับ แบตเตอรี่เหลือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ สามารถขับได้อีก สองร้อยยี่สิบห้า กิโลครับ กำลังไฟที่ใช้ไปนะครับ ศูนย์ กิโลวัตต์อาวนะครับ เพราะเราเดินทางมาแค่ สอง กิโลเมตรเองนะครับ ตอนนี้นะครับ ระยะทางที่เราวิ่งตั้งแต่เช้านะครับ จนถึงที่หมายนะครับ ที่ราชบุรีนะครับ เราวิ่งไปทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลนะครับ ใช้ไฟไป ยี่สิบห้า กิโลวัตต์อาวหรือ ยี่สิบห้า หน่วยนะครับ แล้วก็ใช้กำลังไฟเฉลี่ยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด วัตต์อาวต่อกิโลเมตรครับ ก็สรุปว่าเราไม่ต้องแวะชาร์จรถที่ไหนเลยนะครับ
The next day.
สำหรับท่านใดที่มีโอกาสมาเที่ยวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ ขอแนะนำร้านกาแฟที่ใกล้ชิดธรรมชาติอากาศบริสุทธิ์นะครับ ร้าน Coffee Tea at บ้านโป่งนะครับ มีกาแฟและเครื่องดื่มหลากหลายเมนูรวมถึงขนมนะครับ ไว้บริการ โลเคชั่นผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ
ตอนนี้นะครับที่บ้านโป่งราชบุรีเนี่ยมีสถานีชาร์จแล้วนะครับ ผมก็สามารถชาร์จใกล้ๆบ้านได้แล้วนะครับ เป็น อี วี Station Plus ครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและกด Subscribe ให้ รวมถึงกดไลค์นะครับและคอมเมนต์นะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับว่า Tesla Journey จะออกเดินทางไปที่ไหน ขอบคุณครับ